มันถึงจะเป็นกะเพรานะคะเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ นี่จะเริ่มได้ที่แล้ว มันถึงจะเป็นกะเพรานะคะเนาะ มัก ชูรสปานใดใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะเนาะ มันถึงจะเป็นกะเพรานะคะเนาะ แต่ทีไล่ ผัดโคเลโคเลให้ ผักสลบนิดนึงเนาะค่ะเนาะจ้า แล้วก็จะตามด้วย กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ นี่ได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดไฟก่อนค่ะ อร่อยแล้วค่ะตาเนี่ยเด้อจ้ะเด้อจับมือหนึ่งผัดมือหนึ่งจับ <laughs> โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งลงมาจ้ะ นี่ บ่ได้ใส่พริกหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต้องให้พ่อใหญ่เรากินน้ำเราบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิผัดแบบคือใส่พริกบ่หลายนะจ๊ะ ผัดหลายนะจ๊ะเนาะไว้กินมื้ออื่นเนาะ ผัดโคเลโคเลให้ ผักสลบนิดนึงเนาะค่ะเนาะจ้า แล้วก็จะตามด้วย กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ เนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ น่ากินเรียบร้อย กะเพราเรียบร้อยแล้วน่ารับประทานค่ะ แต่สิไล่มา ชูรสกันเลยใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะเริ่มจะสุกแล้วนะคะเนาะ ก็ใส่ผงนัวลงไปกับรสดีนะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะนี่ดาภาพบ่ค่อยได้ แล้วก็จะตามด้วย กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ นี่ได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดไฟก่อนค่ะ บ่ได้ใส่พริกหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต้องให้พ่อใหญ่เรากินน้ำเราบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิผัดแบบคือใส่พริกบ่หลายนะจ๊ะ ผัดหลายเนาะจ๊ะเนาะไว้กินมื้ออื่นเนาะ นี่จะมาเสนอเมนู กะเพรากุ้งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ชูรสกันเลยใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะเริ่มจะสุกแล้วนะคะเนาะ ก็ใส่ผงนัวลงไปกับรสดีนะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะนี่ดาภาพบ่ค่อย ผัดหลายเนาะจ้ะเนาะไว้กินมื้ออื่นเนาะ ตาเนี่ยเด้อจ้ะเด้อจับมือหนึ่งผัดมือหนึ่งจับ โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งลงมาจ้ะ นี่ เริ่มจะสุกแล้วนะคะเนาะ ก็ใส่ผงนัวลงไปกับรสดีนะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะนี่ดาภาพบ่ค่อยเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ตาเนี่ยเด้อจ้ะเด้อจับมือหนึ่งผัดมือหนึ่งจับ โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งลงมาจ้ะ นี่ ค่ะ จะมาผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ ผัดกะเพรา หมูลงไปแล้วบ่ได้ใส่พริกหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต้องให้พ่อใหญ่เรากินน้ำเราบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิผัดแบบคือใส่พริกบ่หลายนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ นี่จะมาเสนอเมนู กะเพรากุ้งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะนี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่จะเริ่มได้ที่แล้ว ผัดหลายเนาะจ้ะเนาะไว้กินมื้ออื่นเนาะ จ้า แล้วก็จะตามด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ บ่ได้ใส่พริกหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าต้องให้พ่อใหญ่เรากินนำเราบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิผัดแบบคือใส่พริกบ่หลายนะจ๊ะ มันถึงจะเป็นกะเพราเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ อร่อยแล้วใส่พระเอกลงไปค่ะ นี่จะเริ่มได้ที่แล้ว อร่อยแล้วใส่พระเอกลงไปค่ะ มัก ชูรสกันเลยใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ ผัดหลายเนาะจ้ะเนาะไว้กินมื้ออื่นเนาะ นี่ได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดไฟก่อนค่ะ ผัดโคเลโคเลให้ ผักสลบนิดนึงเนาะค่ะเนาะ มันถึงจะเป็นกะเพราเนาะค่ะเนาะ นี่จะมาเสนอเมนู กะเพรากุ้งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีไล่ ชิมรสก่อน แต่ทีไล่ นี่จะมาเสนอเมนู กะเพรากุ้งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดไฟก่อนค่ะ ผัดโคเลโคเลให้ ผักสลบนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดไฟก่อนค่ะ น่ากินเรียบร้อย กะเพราเรียบร้อยแล้วน่ารับประทานค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะเนาะ ก็ใส่ผงนัวลงไปกับรสดีนะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะนี่ดาภาพมาคอยนี่จะเริ่มได้ที่แล้ว มันถึงจะเป็นกะเพรานะคะเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ แล้วก็จะตามด้วย กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ แต่ทีแรกเริ่มจะสุกแล้วนะคะเนาะ